งได้นับรอยบาดแผลที่มีทั้งหมด 22 บาดแผล แต่ก็ไม่แน่ใจว่า 26 บาดแผลนับรอยแผลเป็นด้วยหรือไม่ค่ะ บอกบุญคุณผู้ชมกันหน่อยนะคะวันนี้ค่ะโคและก็กระบือถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่มนุษย์เลี้ยงไว้ใช้งานกันนะคะถือว่าเป็นสัตว์ที่สร้างคุณประโยชน์แต่ไม่ว่าสัตว์หรือว่าคนก็ล้วนแต่รักชีวิตของตนทั้งนั้นการไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์จึงถือเป็นบุญใหญ่ค่ะเพราะเป็นการให้ชีวิตแก่ผู้อื่นสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงมีนโยบายไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์เพื่อนำไปให้คนตาบอดที่เป็นเกษตรกรและครอบครัวเลี้ยงโดยโคกระบือที่ได้รับการไถ่ชีวิตผู้เลี้ยงจะต้องไม่นำไปฆ่าหรือขายนะคะแต่ลูกซึ่งเกิดจากโคกระบือคนตาบอดและครอบครัวสามารถเลี้ยงไว้เพื่อจำหน่ายได้ทั้งนี้ก็เพราะว่าคนพิการไม่ได้อยากเกิดมาเป็นคนพิการค่ะการส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำจึงเป็นการเปลี่ยนคนพิการจากภาระให้เป็นพลังสัปดาห์ที่ผ่านมาทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยได้เดินทางไปมอบโคกระบือให้คนตาบอดที่เป็นเกษตรกรและก็ครอบครัวในจังหวัดบึงกาฬจังหวัดหนองคายจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดพะเยาจังหวัดแพร่จังหวัดเชียงรายจังหวัดลำพูนจังหวัดลำปางจังหวัดน่านและจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจำนวน100ครอบครัวครอบครัวละ2ตัวรวมโคกระบือทั้งสิ้น200ตัวนะคะซึ่งคนตาบอดจะนำไปเลี้ยงเพื่อผลิตลูกเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปอย่างไรก็ตามในขณะนี้ยังมีคนตาบอดอีกเป็นจำนวนมากที่ต้องการขอรับโคกระบือไปเลี้ยงสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงขอเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านร่วมบริจาคสมทบทุนเพื่อไถ่ชีวิตโคกระบือให้รอดพ้นจากการเชือดของโรงฆ่าสัตว์โดยท่านสามารถร่วมทำบุญใหญ่ในการให้ชีวิตโดยการไถ่ชีวิตโคกระบือด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชีนะคะ 103-847-3316 ประเภทบัญชีกระแสรายวันชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยหรือคุณผู้ชมจะไปไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วแจ้งให้สมาคมไปรับมอบเพื่อนำไปให้คนตาบอดและครอบครัวเลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพให้คนตาบอดมีรายได้สามารถติดต่อสมาคมทางแอปพลิเคชัน LINE ID ค่ะ @tabc2016 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรไปเลยนะคะ 089-994-6656 หรือติดต่อที่ศูนย์ประสานงานสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยคุณผู้ชมคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพราะว่าเป็นการทำบุญใหญ่ในการให้ชีวิตใหม่แก่โคกระบือและยังช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้คนตาบอดมีงานทำที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราจะพักกันแป๊บเดียวเท่านั้น